ข้อห้ามในวันตรุษจีนมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมเดียวธีรเดชงามเหลือมาเล่าให้ฟังนะครับหนึ่งคือว่าห้ามปัดกวาดทำความสะอาดบ้านในวันตรุษจีนนะครับ เพราะเชื่อว่า เป็นการปัดกวาดทรัพย์และโชคลาภให้ออกไปจากบ้านนะครับ ข้อสองนะคือว่าห้ามเสียเงินโดยใช่เหตุครับ ห้ามให้ใครยืมเงิน ให้ใช้จ่ายให้เสร็จในวันจ่าย เพราะว่าเชื่อว่าหากว่าจ่าย ในวันตรุษจีนจะมีเรื่องให้ต้องจ่ายตลอดปีนะครับ สามคือว่าห้ามพูดจาไม่ดีสาปแช่งหรือว่าพูดคำหยาบเพราะว่าจะนำพาเรื่องวุ่นวายมาสู่ครอบครัวนะครับ สี่คือห้ามสวมใส่เสื้อผ้าหมองสีเข้ม เพราะว่าจะนำพาแต่ความเศร้าหมอง ไม่เป็นสิริมงคลควรสวมใส่เสื้อผ้าใหม่ที่มีสีสันสดใส อย่างสีส้มหรือว่าสีแดงนี่นะ แล้วก็สุดท้ายคือว่าห้ามตัดผมตัดเล็บ เพราะเชื่อว่าจะเป็นการตัดสิ่งดีๆออกจากชีวิต และเพื่อนๆแล้วครับมีความคิดเห็นยังไงนะคนไทยเชื้อสายจีนสามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนได้นะครับหากว่าผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยกันนะครับ